สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีอีสานยูเคเด้อจ้า มาพ้อเห็ดกระด้างพี่น้องเห็ดเห็ดกระด้างฝรั่ง ดอกเฒ่าแล้วก็มีดอกอ่อนๆก็มีผสมกันอยู่นี่จ้ะ นี่ดอกอ่อนเนาะ ดอกเฒ่าก็ก็ยังบ่ทันเฒ่าหลายปานใดดอกจ้า อยู่ใต้ฝาดอกงามๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆอยู่ดอกจ้า มันมันเกิดอยู่หม่องนี้ประจำ แต่ว่าตั้งแต่กี้บ่รู้ว่ามันคือเห็ดกระด้างฝรั่ง เพราะว่าเห็นตอนที่มันเน่าแล้ว ก็เลยบ่บ่รู้ว่าเป็นเห็ดอีหยัง บัดนี้มันอยู่ใกล้หม่องหม่องข้อยเก็บราสเบอร์รี่แม่จ้า คลิปใดน้อข้อยเก็บราสเบอร์รี่ หม่องนี่ข้อยมาเบิ่งมันบ่ทันเกิด บัดนี้มื้อนี้มาเบิ่งจั่งใดจั่งว่าจนจนเฒ่าแล้ว เกิดเร็วเฒ่าเร็วเนาะจ้ะเนาะ นี่ดอกอ่อนมันจ้ะ เดี๋ยวสิเบิ่งใต้ฝาดอกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมจ้ะ ขาวงามดีดี อันนี้ก็อ่อนอยู่จ้ะนี่อ่อนอยู่นี่ ข้อยว่าข้อยสิเอาดอกอ่อนมันไปกินดีกว่าจ้ะเพราะว่า ครั้งแรกที่กินเนี่ยกินดอกแก่มัน มันหยาบมันหยาบคัก เดี๋ยวสิลองเก็บดอกอ่อนไปกินเนาะจ้ะเนาะ หอมหอมพี่น้อง เอาวางไว้ก่อน ตัดง่ายๆจ้ะ อ่อนดี เดี๋ยวสิเอาหมองนี้น้ำจ้ะเนี่ย มันเป็นคือห้างเพิงเห็นปะ อ่อน อีกดอกหนึ่ง พอแล้วจ้ะ อันนี้บ่เอานี่มันแก่มันหยาบ บ่อยากเชื่อเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิแบบว่า เกิดง่ายใหญ่เร็วเฒ่าเร็ว ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวสิย่างต่อจ้ะว่ามีอีหยังเดี๋ยวสิไปเบิ่งราสเบอร์รี่ว่ามีราสเบอร์รี่บ่งวดนี่ อยู่ใกล้ป่าราสเบอร์รี่จ้ะ อันนี้ที่ตัดเดี๋ยวสิเก็บเอาไปกินเนาะจ้ะเนาะ พ่ออันนี้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่จ้ะ สะอ่อนมันงามมันเป็นพวงมันแม่นอีหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้จ้ะ เป็นพวงงาม หน่วยมัน